เขาและเขาบอกว่าการคุ้มกันของเขาก็จะมาในแบบหลายรูปแบบ
What are you talking about?
นี่นายพูดเรื่อง บ้าอะไรเห
It's just sick dogs.
รอมันก็แค่หมาบ้า โรคพิษ สุนัขบ้า
Hydrophobia or some other poison.
มันไม่เคยโดนยาพิษด้วย เขา บอกว่าถ้าอย่าได้สงสัย
We were not to doubt Get your people home, mister.
นะอย่าได้สงสัย อะไรวะ พาคนของนายกลับ บ้านไปซะ
Get yourself a gun and kill any sick
หา ปืนและเตรียมพร้อม กับตัวบ้าอะไรที่จะฆ่านายเท่าที่
The darkness has come for us.
จัดการได้ ความมืดมิดมาเยือนแล้ว ความมืดมิด
He was right.
เขาพูดถูก
Who was right?
ใครพูดถูก
I was.
ฉันเองเว้ย ใครวะ ปกป้องเราจากปีศาจทีได้โปรดปกป้องเราช่วยพวกเราด้วย ชาวอินเดียอีกคนนึงเลยนะ
I shall save.
ข้าจะช่วยพวกเขาเอง
Who are you?
นายเป็นใครอ่ะ
There'll be no more
จะไม่เป็นเจ้าปีศาจสีขานั่นอีกต่อไป
four-legged demons. The curse
คำสาปจะต้องเปลี่ยนแปลงคำสาปเปลี่ยนแปลงแล้ว
shall change. The curse change.
What curse?
คำสาปอะไรกัน
These poor people,
พวกเจ้าผู้น่าสงสารนี่
I will save.
ข้าจะช่วยเจ้าเอง
I just saved them, and it weren't no curse.
ฉันสิเพิ่งช่วยไปเมื่อกี้แล้วไม่ใช่คำสาปด้วยมันก็แค่
Just sick.